ตรงนี้ที่ผู้อยู่นี่คือเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ของชุมชนบ้านสายใหญ่ อยู่ที่อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะฮะและแน่นอนผู้มากับผู้ใหญ่อาคมด้วยนี่ผู้ใหญ่อาคมสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ผู้ใหญ่จะพาทัวร์เลยนะ
ครับผม ครับผม
พาเดินชมป่าชมธรรมชาติเข้ามานี่คือร่มรื่นมากๆแล้วนะครับ
ครับผมคนที่เขาเข้ามามาท่องเที่ยวอ่ะ
ฮะ
อย่างน้อยต้องเอาต้นไม้มาปลูกด้วย
เออ
นะครับ แล้วก็เนี่ยทำขวายเล็กๆเพื่อเป็นขวายชะลอน้ำให้ให้กับความชุ่มชื้นให้กับป่า
นี่ ครับ อ๋อ ส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้เลยกิจกรรมนี้คือกินมีอาหารอะไรกินครับวันนี้
ก็มีเนี่ยมีข้าวเหนียวมาห่อใบ
ฮะ
ใบตองมา
อย่างเงี้ยคุณผู้ชมมาถ้าอยากมาเที่ยวมาได้ทั้งปีเลยไหมครับ
ก็เป็นช่วงฤดูแล้ง
แล้งได้หน้าหนาวได้ไหม
น้ำป่า ได้ตั้งแต
ดีมาก
่ ปลายธันวามาได้มันถึงเมษาหน้าฝนก็มาได้แต่ว่าเราต้องต้องเพิ่มความระมัดระวังนิดหนึ่ง
เออเขาบอกว่าเที่ยวป่าให้เที่ยวหน้าฝน
ใช่
เพราะว่ามันจะชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำถ้ามาหน้าฝนก็เตรียมเสื้อกันฝนมาหน่อย
ใช่
แต่ก็เดินสนุกไปอีกแบบ
สนุกได้
เนาะ นี่ใครเขาเอาเชือกมาแขวนไว้เนี่ย
ไม่ไอ้มันเป็นเชือกที่เกิดจากไอ้ไอ้ธรรมชาตินะครับผมอันนี้ไม่ไม่ได้แขวน
ผู้ใหญ่ อ๋อนี่คือเป็นต้นไม้เหรอเนี่ย
เนี่ย เป็นต้นไม้ครับผมเนี่ย
ต้นอะไรเหมือนเชือกเลย
เขาเรียกว่าต้นฮด ฮด
ต้นฮด
ไอ้นี้เอาไปจัดการได้
ใช้แทนเชือกได้เลย
ได้โอ้เนี่ยข้างใน
โอ้ย เหนียวนะ
ใช่ไม่ไม่ขาดนะครับ
โอ้สุดยอดเลยอะ
ไม่ขาดนะ
โอเคครับโอเคผู้เชื่อแล้วผู้ใหญ่ไปเถอะ นี่ครับโอ้
เนี่ยต้นไม้ใหญ่
ยคุณผู้ชม อลังการมากเลยหกเจ็ดคนโอบได้อยู่นะครับต้นตะเภานะฮะ
ครับผม
อายุเป็นร้อยปีนะครับแปลว่าต้องมีการดูแลการอนุรักษ์กันแบบมากๆเลย
ได้
จากการช่วยกันดูแลผืนป่าของชาวบ้านในชุมชนบ้านสายใหญ่นี้นะครับ
ใหญ่มาก
ส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางชุมชนเนี่ยได้รับรางวัลจากลูกโลกสีเขียวครั้งที่ สิบแปด ประเภทชุมชน และเมื่อชุมชนได้ดำเนินการดูแลป่าอย่างต่อเนื่อง ทำให้เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบสอง ประเภทสิบปนนเกตุทัศน์ รางวัลแห่งความยั่งยืนเพิ่มเติมด้วยครับ
ธรรมชาติ
ก็ถือว่าเกื้อกูลกันเลยนะ
อาบแล้ว ใช่
เราดูแลป่าป่าก็จะดูแลเราอีกทีนึง
ใช่ครับผมแล้วก็
วนเวียนไปอย่างนี้อย่างยั่งยืน
ใช่
ได้มีการรวมตัวกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรงบ้านสายใหญ่ มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตน้ำผึ้งมาจำหน่าย และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ จำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ด้วยครับ
ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งหลักฐานเลยนะครับที่แสดงให้เห็นถึงความเกื้อกูลกันของคนกับป่าชาวบ้านกับป่าชุมชน
ใช่ครับ
นั่นคือการเลี้ยงผึ้งโพรงแบบนี้
เลี้ยงผึ้งโพรงใช่ครับ ผึ้งเนี่ยมันบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของป่า
ครับ
พื้นที่ตรงไหนก็ตามที่มีตัวผึ้ง
อืม
หมายถึงตรงนั้นอ่ะเป็นพื้นที่ที่ที่ปลอดภัยกับเขาที่สุดก็คือหนึ่งสารเคมีไม่มี
อา
สองสิ่งแวดล้อมดี
ครับ
นะครับและทีนี้ที่นี่เราเลี้ยงผึ้งสืบเนื่องจากชาวบ้านเนี่ย
อืม
ดูแลเรื่องป่า
ครับ
แล้วก็มีแนวคิดว่าไหนๆเราก็ดูแลป่า เราน่าจะมีอาชีพเสริมให้กับชาวบ้าน